สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับโอ้แดดร้อนมากเลย ก็วันนี้นะครับ พูดไม่ถนัดช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับวันนี้เราจะพาไปชมการเข้าสีของอินทผลัมนะครับ อินทผลัมเนี่ยเป็นพืชไม่สมบูรณ์เพศนะครับต้องมีตัวผู้และต้องมีตัวเมีย ตัวผู้และตัวเมียเนี่ยเราต้องเอาเกสรมาผสมกัน หลังจากเราผสมเกสรไปแล้วเนี่ยก็ประมาณ130วันแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมที่สวนนะครับว่า ตัวเกสร หลังจากการผสมเกสรไปแล้วเนี่ย ลักษณะของ พันธุ์อัมเอ็ดดาฮานเนี่ยผลจะมีลักษณะเป็นสียังไงนะครับ จั่นที่เราผสมไว้เนี่ยครับ จั่นที่เราเปิดให้ดูก็คือจั่นนี้นะฮะจั่นนี้เนี่ยเราผสมเกสรเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 ก็ระยะเวลาประมาณ 130 วันนะครับจะเห็นได้ว่าจั่นเนี่ย สีก็จะเริ่มเข้าเป็นสีส้มโอโรสแล้วนะครับอาจจะมีลูกสีเขียวมาบ้างนะเนี่ย ยังเข้าสีไม่เต็มที่นะระยะที่ตัดได้ก็คิดว่าประมาณ150วันบวกลบนะครับอีกนิดนึงนะครับอีกพอครบ150วันเราก็จะตัดนะครับส่วนจันนี้เนี่ยเราผสมหลังไปประมาณ1อาทิตย์นะครับจะเห็นว่าสียังเป็นสีเขียวเป็นส่วนใหญ่ อาจจะมีเข้าสีบ้างนะครับเห็นไหมครับ ก็ยังไม่พร้อมที่จะตัดเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาชิมแล้วกันนะครับชิมตัว อินทผลัมอัมเอ็ดดาฮานอายุผล130วันนะ อันนี้ก็ได้ นี่ฮะเด็ดออกมาแล้วนี่ครับ อินทผลัมนะครับดูลักษณะผลนะครับ ผลเนี่ยของอัมเอ็ดดาฮานจะเป็นสี ส้มโอโรสนะครับอันนี้ตัวที่เริ่มเข้าสีเยอะละลักษณะผลเนี่ยไม่ได้เป็นทรงกลมนะครับ เป็นผลลีนะครับก็ใหญ่พอประมาณนะฮะเดี๋ยวเรามาชิมแล้วกัน หวานกรอบแทบไม่ติดฝาดแล้ว อัมเอ็ดดาฮานเพาะเนื้อเยื่อนะครับอร่อยปีที่แล้วก็อร่อยปีนี้ก็ยิ่งอร่อย คือชอบอ่ะครับเป็นสายลักษณะสายพันธุ์ที่โดยส่วนตัวแล้วชอบมากเลยหวานกรอบแทบไม่ติดฝาดฉ่ำด้วยนะ โอเคแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชิมตัว บาฮีเพาะเนื้อเยื่อกันต่อครับอินทผลัมบาฮีเพาะเนื้อเยื่อนะครับ จะมีลักษณะยังไงสียังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาชิม นี่เป็น ตัวอินทผลัมบาฮีนะครับ เพาะเนื้อเยื่อเหมือนกันนะครับ จันเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีลูกที่เข้าสียังไม่หมดเหมือนกันนะครับ นี่สีเหลืองยังมีสีเขียวอยู่บ้างนะ เหลืองเขียว จันนี้ก็อายุประมาณ120วันนะ ก็เริ่มเข้าสีเยอะ ส่วนอีกจันเนี่ยข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นสีเขียว อันนี้อายุประมาณ110วันนะก็มีพอเริ่มจะเข้าสีเหลือง แค่นั้นเอง แต่เดี๋ยวเราจะมาชิมตัว บาฮีเพาะเนื้อเยื่อนะครับ ว่าจะมีรสชาติเป็นยังไง ลูกนี้แล้วกัน จะเห็นว่าลูกบาฮีเนี่ย ถ้าให้เปรียบเทียบกับตัวอัมเอ็ดดาฮานเนี่ย ลูกนี้ที่เราชิมไปเนี่ยรอยกัดยังอยู่ ขนาดของบาฮีอ่ะจะยาว ไม่เท่าตัวอัมเอ็ดดาฮาน เขาจะมีลักษณะจะมีความกลมกว่า อายุก็พอๆกัน ยิ่งมีตัวลายของ สายพันธุ์เยอะเนี่ย ก็จะเป็นหวานนะครับ บางคนเข้าใจผิดนะครับ บอกว่าเอ๊ะลายเยอะลูกไม่สวย เนี่ยลักษณะ ลูกยิ่งลายเยอะก็คือยิ่งหวานนะครับ บาฮี เดี๋ยวเรามาชิมแล้วกันนะ หวานแล้ว อร่อยแล้วเนี่ย ลักษณะก็จะหวาน ผมว่าหวานกว่าอัมเอ็ดดาฮานหน่อย แต่จะติดฝาด กว่า ดาฮานนิดนึง แต่โอ้อร่อย บาฮีก็อร่อย ปีนี้ฉ่ำมากหวานแบบ หวานอร่อยเลยอ่ะบาฮี ลองกินดาฮานอีกรอบเหมือนกัน ดาฮาน หวานคนละแบบ อันนี้แทบไม่ติดฝาด อันนี้ติดฝาดน้อย นะครับ บาฮีเพาะเนื้อเยื่อ อัมเอ็ดดาฮานเพาะเนื้อเยื่อ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ เรามีสวนอยู่2แปลงนะครับ แปลงที่เราชิมอยู่นี้ก็คือแปลงที่อยู่ที่ชลบุรีอ่างศิลา พิกัดก็อยู่ตามร้านสหพัฒน์ทีวี ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ สหพัฒน์ทีวีสาขาชลบุรีอ่างศิลานะครับ เปิด Google นะครับ search ที่อยู่มาได้ หรืออยากจะมาซื้อผลนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ทางเบอร์ด้านล่างนะครับ 038-398-235 อีกเบอร์นึงนะครับ 038-398-236 หรือจะติดต่อทาง Facebook Page เกษตรแบบ KU ก็ได้นะครับ ก็เราจะมีคำแนะนำแล้วก็มีการ จำหน่ายขายผลตามทางเพจ ส่วนอีกแปลงนึงจะอยู่ที่อำเภอเกาะจันทร์นะครับ แต่เราจะสะดวกอยู่ที่นี่มากกว่า ใครที่อยากจะมาดูนะครับ มาชมสวนหรือจะมาชิมสดๆจากต้นก็มาได้นะครับ แต่ช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงโควิด ก็จะลำบากนิดนึงนะครับ ในการเข้ามาชมก็ แนะนำนะครับ ก็จะซื้อทางออนไลน์จะดีกว่า แต่ใครอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็นัดเข้ามาได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับสวนอินทผลัม เพาะเนื้อเยื่อนะครับ